ยายพร ยายพรขุดโดนท่อน้ำแตกต่อท่อก่อน มาโดนตรงนี้พอดี ยายจะตัดดูอันนี้ก็หักไม่รู้อยู่ไหนของยายนะโอ้ ตัดแล้วนะจะไปต่อซื้อท่อ จะเอาไปด้วย เราไม่รู้จักว่าท่อ เท่าไรเท่าไรกี่นิ้วกี่นิ้ว ตัดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไป ไปวัดเอา ไปซื้อ ซื้อท่อมา ซื้ออันนี้มาดูใจอันสั้น เฮ้ยมือพองเลย ตัดสั้นๆแค่นี้ ก่อนจะไปนี่ไปได้กล้วยมาไปตัดกล้วยบ้านยายพรมา นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกเลยเพื่อนๆนี่ นี่จะปลูกแถวๆนี้แหละไปไปต่อน้ำก่อน มะเขือเทศตายหมด ไม่ได้รดน้ำ เสียดายเด้เมล็ดก็ไม่มีแล้วยายพรบอก ใหม่ๆก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละเพื่อนๆนะ น้ำก็ไม่มีด้วย ดูดิ น่าเสียดาย จะมีมะเขือเทศปลูกไหมล่ะทีเนี้ย เหลืออยู่ไม่กี่ต้นเอง เดี๋ยวต่อน้ำก่อน นะคะเพื่อนๆแม่ยายจะ ทูทูทูก่อน เดี๋ยวจะต่อ นะคะ กางเกงยืดยืดก็ไม่มีใส่ มันเหม็นมันเหม็น ไปหาท่อตรงกลางโอ้ยังไม่ได้ท่อตรงกลางไปหาท่อตรงกลางก่อน ใส่สองข้างนี้ ใส่สองข้างตรงนี้เอาท่อมาใส่ตรงกลางก่อน ไปหาท่อก่อน อันนี้มันยาวอย่างนี้มันก็ตัดง่ายสิเมื่อเช้านี่ ตดตดนี่ มือพองเลย ตัดโอ้โห ทำเองทุกอย่าง ที่ขวางน่ะ เสร็จเรียบร้อยรอให้แห้งก็เปิด น้ำได้นะคะ ฝนไม่ตกแป๊บเดียวเองดินแข็งเป๊กเลยเพื่อนๆเลยว้า ไม่ใส่ กางเกงใหม่ก็ใส่ เดี๋ยวเปิดน้ำรดก่อน ให้มันเปียกๆเดี๋ยวจะทำแปลง เปิดน้ำรดก่อน ปลูกฟักแมวไว้ตรงนี้อันหนึ่งให้มันขึ้นต้นนี้ อีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้ ขึ้นแล้วเนี่ยเอาไว้ยายเอามายายก็วางไว้ในดิน มันขึ้นรากแล้วเนี่ยยายเอามาเมื่อกี้นี่ ยังไม่ได้วางไว้ตรงนี้หรอกวางไว้ตรงโน้นที่ยายถ่ายให้ดูเมื่อกี้ นี่ มาแล้ว สองอัน เราจะทำแปลงตรงนี้ไม่รู้จะสวยหรือเปล่ามันร่ม ตรงนี้ดินมันยังเปียกอยู่ ตรงโน้นโอ้โหแข็งเดี๋ยวค่อยตีก่อน รดน้ำเสร็จแล้วตีดินให้มันแตก จะเพาะผักสลัดแถวๆนี้แหละนี่ ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะ ต้นไม้เยอะเลยรากไม้ แต่ดินมันเปียกๆอยู่เนี่ยทำไปแปลงหนึ่ง นะเสียดายเสียดาย ยายลืมไปเนาะเพราะว่า ฝนมันก็เพิ่งตกแล้วเราก็มัวแต่วุ่นๆเนาะ เนี่ย มันในกระบะอย่างนี้แหละถึงไม่อยากใช้เนาะ ถึงไม่อยากใช้ อยู่เมืองนอกฉันยายชอบใส่แต่ในดินก็เพราะอย่างนี้แหละ เห็นไหม ไม่ได้รดน้ำ มะเขือเทศไปหมดเลย จะได้มะเขือเทศกินไหมล่ะปีนี้ ถ้ามันรอดหมดก็เยอะอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า อันนี้ยายพรเพาะอะไรวะว่าจะเป็นผักชีมันไม่ขึ้นเลยยายจะเอามาเพาะมาลงใหม่ ผักชีกับผักชีลาวยังละครึ่ง อันนั้นน่าจะ อันนี้ อะไรเนี่ย ผักชีผักกาดขาว ผักกาดขาว อันนี้น่าจะคะน้านี่ อันนี้ น่าจะเป็นต้นหอม จะปลูกดอกคำมั่นสัญญาดูสิเนี่ย เอามาเนี่ยจะขุดขุดแถวนี้ รอลุ้นกันเพื่อนๆ
พวกหมาก
ได้แล้ว
หมายไข่เลยหมายแหลมๆเลย
เปิดน้ำมา รั่วอีก
เนี่ยไทยหอดเฮ็ดจังได๋อีก
นู่น เราไปซื้อมาต่อใหม่ ช่างมาทำหลังคารางน้ำ
ยกสามยกยกสองคนยิง
ตัดออกแล้ว
ยก
เดี๋ยวค่อยไปซื้อข้อต่อ
เอาตะปูบ่ บ่ยิงน็อตน่ะ โอ้มันสิอยู่บ่เบิ่งเนี่ย เขาตอกไว้อยู่น่ะมันบ่อยู่ สอง โลเอง ยางละสอง มันก็อย่าใส่สองเอาใส่สี่เลยดิ บ่อยู่คือเก่าตอกแต่ใหม่ก็บ่ยิงตัวเอง โอ้บ่ฮอด คนมาสอบอีก หามาตอนนี้ก็ยามันฮ้อนแล้ว
Jo. Die ist ziemlich stabil, das sind gleich.
เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ หมดไปพันสอง แต่ว่าทางโน้นยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะไปซื้อท่อมาใส่เอง เขาไม่ค่อยว่างช่างเขาไปทำที่อื่นนะ เออ ได้เขาทำตัวนี้ให้ก็ ดีแล้วเขาบอกว่ามัน มันผุแล้วเนาะ เดี๋ยว อีกไม่นานก็ได้ทำใหม่ ยายจะเอาท่อ พี วี ซี มาใส่แทน เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอา นี่รัวมันมาตรงนี้ จริงๆเอาท่อ พี วี ซี มา ใส่ลงนี่เลยก็ได้อยู่นะนี่ เออ เอาข้องอมา ลงไปชุยชุย เนาะเนี่ย